มากพวงหลวงหลาย มากันหลายเด้อมากินมานานหอมกันคนเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้า ก็จะได้หลายล้านหลายโกดเนอะอุบาปก็สร้างเสนาสนะแปลงหันแปลงนี่ไว้ในพระพุทธศาสนา วันนี้เป็นวันเกิดของท่านครูบาครบเก้าสิบเก้าปี และเป็นวันเกิดท่าน นายกบุญเลิศบุญรูปกรณ์ครบห้าสิบเอ็ดปีวันนี้โดย นะครับเนอะท่านนายกเกิดเออท่านนายอำเภอครับหลวงปู่อายุเก้าสิบเก้าท่านนายกเกิดสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าพอดีอ่ะอ๋อเลขเด็ดนะครับเนอะ เก้าท่านบริการโอ้ท่านก็เกิดเก้าสิบเก้าเลขงามเรื่องผู้ขายหวยเก้าเก้าเนอะเก้าเก้า ครูบาอายุเก้าสิบเก้าท่านนายอำเภอเกิดปีเก้าเก้าท่านนายกบุญเลิศเกิดปีเก้าเก้านะครับเนอะ วันนี้บุญบารมีนะครับ ไหว้สาสุมังคลยาโนภิกขุได้ใส่ ยาบ้องนะครับบาเตียโนบาเนอร์ วันดีค่ะวันดีนะ วันดีกู้คู่กู้คนนะครับเนอะ พ่อแม่ศรัทธาได้หอมกินเอานะโอ้แม่รัชมีเนาะ วันนี้ศรัทธาเครือข่ายพระธาตุเจ้าดอยสุเทพติดตามหลวงพ่อวัดโขมุงเนาะ ครูบาวัดโขมุง อำเภอสระพีบางกีม่วนตามม่วนโดยวันนี้นะแม่ เจอเจอหน้าคำพูดนะครับเนอะตอนนี้ก็เป็นที่ต้อนรับ ท่านนายอำเภอ ท่านนายกอบจ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายพล ท่านผู้พันหลายท่านหลายคนนะครับเนอะ ตลอดถึง นะครับวันนี้ ท่านเลขาครับโอ้แม่วันดีครับ